ก็ผมก็เลื่อนดู mod ดูดีๆครับผม ผมไปเจอ Electric Weapons Mod นะผม เป็น mod ที่เป็นเกี่ยวกับอาวุธไฟฟ้านะผม ผมก็ดูในภาพพวกนี้นะ ดูน่าจะโหดร้ายนะผม ผมจะ subscribe นะผม ซึ่งเป็นปุ่มสีแดงเดี๋ยวนั่นมันใน YouTube นะผม ถ้าเป็นใน People Playground นี้จะเป็นสีเขียวนะผม เอาว่าเราไปทดสอบ mod ไอ้ปืนไฟฟ้านี้ดีกว่านะผมว่ามันจะสมชื่อกับปืนไฟฟ้านี้หรือเปล่านะผม เอาเป็นว่าเรามาเริ่มเล่น People Playground กันดีกว่านะครับผม อย่างเช่นเคยเราต้องมาเพิ่มใน mod ตรงนี้นะผมเอาเป็นว่าเรามาลองกันดีกว่า ก็ยินดีต้อนรับสู่ Playground กันอีกครั้งนะครับผม มาลองดูซิว่ามันเนี่ย โอ้ ปรับก่อนให้มันเท่าเดิม โอเคแล้วผมมาลองดูซิว่ามันเนี่ยจะสมชื่อกับปืน Electric นี้ไง ผมเพิ่มมาสองปืนนะผม มีปืน Electric Gun นะผมเขาเขียนว่าเป็นปืนช็อตไฟฟ้าที่ very dangerous นะผม คือมันอันตรายมากนะผม อันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ อันตรายสำหรับคอมผมด้วย ยิงทีกระตุกเลยอ่ะ นี่ โอ้โห มันจะแรงเกินไปแล้วนะ เฮ้ย แล้วเป็นปืน sniper อันนี้อะไรสามร้อยหกสิบ no scope ไปเนี่ยปีไหนแล้วเนี่ย ไอ้มีมสามร้อยหกสิบ no scope เนี่ย เอามามาลองกันดีกว่าครับผม Electric Sniper โอ้ แรงอะ แรงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดผมลองเอามายิงพวกหุ่นยนต์อะ ถ้าผมว่านะให้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นคนยิงดีกว่า มันเนี่ยจะเท่กว่านะครับผม โอเค ได้เวลาสำหรับเพื่อนของฉันเนี่ยจะต้องตายแล้วนะ ฉันคงต้องเอ่อ คิดถึงพวกนายสองคนแน่ แต่ว่านายเป็นหุ่นยนต์อ่ะ นายก็ทำร่างโคลนนิ่งออกมาใหม่ได้นี่ใช่ไหม ได้ ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เอาเป็นว่าเรามาลองกันดีกว่า สาม สอง หนึ่ง อ้าว อ้าว สงสัยเขาไม่อยากยิงเขาไม่อยากทำลายเพื่อนอะนะ เอาเป็นว่าเรามาลองใหม่กันดีกว่า โอเค ครั้งนี้เอาจริงละ สาม สอง หนึ่ง นี่ โอ้โห แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เรายิงไปเรื่อยๆ โอ้ มันมาเล่นพลุข้างบ้านเลยเนี่ย โอ้โห คอมผมก็จะไม่ไหว อ้าว อ้าว ไอ้นี่รอดใช่ไหม มันต้องซ้ำ ไอ้นี่ได้เวลาล้างแค้นแล้ว ได้เวลาล้างแค้น ได้เวลาล้างแค้น ถือปืนมา แล้วก็นี่ครับผม เราต้องตีลังกาสักหนึ่งตลบ เอาตีลังคาไม่ได้ แล้วก็ต้อง นี่ ตีลังคาอะไรอะ ตีลังกานะผม ยิงเข้าไป ซ้ำเข้าไป นี่จะสู้เหรอ จะสู้เหรอ นี่ เอ้ย เป็นไงล่ะ ฉันรอดอยู่แล้ว อือ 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 โอ้ ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลยอะ เออ แล้วผมนี่คือประสิทธิภาพของปืนไฟฟ้านี้นะผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แข็งแรงมากนะผม เฮ้ยแต่เมื่อกี้ยิงแบบเมื่อกี้เท่มากนะ คือแบบปล่อยให้ปืนมันเข้ามาในวงยิงอะ แล้วก็ นะครับผม คือมันเป็นอะไรที่ เอ่อ เจ๋งดีนะครับผม เอาเป็นว่าเรามาเสกตึกอันนี้ดีกว่า โอ้ไอทีวีเห็นไหมคนนี้เขารำคาญเนี่ยเขาอยากฆ่าตัวตายเขาฆ่าไม่ได้นะผม เห็นไหมเพราะทีวีมัน มัน มัน มันน่ารำคาญโอ้ เออ ขอโทษ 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 มือมันลั่นอ่ะ เออ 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 อยู่ไหน อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โอ้ ออกไป ออกไป โอเคเฮ้ยปลอดภัยแล้วโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับท่าน Crane Gaming ที วี ไม่เป็นโอ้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 ดับรีบดับเนี่ย โอเคเราห้ามเล่นกับไฟแล้วมันเป็นอะไรที่อันตรายนะครับผมผมอยากรู้ว่าไอ้ปืนเนี่ยมันสามารถทำลายบ้านได้หรือเปล่านะโอ้ ผมว่ามันไม่ใช่ปืนช็อตไฟฟ้าแล้วผมผม <laughs> มันไม่ใช่มัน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 ไม่ใช่ปืนธรรมดาแล้วนะถ้ามันสามารถทำ เดี๋ยวนะมันทะลุไปได้เยอะขนาดนั้นถ้าผมเสกเนี่ยอันนี้จะเป็นอ่า stack ละห้านะครับผมถ้าผมเอาคนเนี่ยมาอยู่ด้านหลังอ่าแล้วก็ใช้ปืนอันนี้มายิงดูซิว่ามันจะสามารถ โอเค เดี๋ยวนะเออมันอู้อู้อู้ โอ้มันก็ยังทะลุไปได้อะโอ้ส่วนปืนนี้ก็แข็งแรงอยู่เหมือนกันนะถ้ายิงปืนนี้ทะลุเหล็กล่ะสามสองหนึ่งเฮ้ยมันก็ทะลุได้นี่ สามสองหนึ่ง อ๋อถ้าเป็นตรงกลางถ้าตรงกลางอ๋อตรงกลางพอได้โอ้โห นี่มันจะแข็งแรงขนาดนี้นะครับผม มันสามารถทำลายรถยนต์ได้หรือไม่นะผมโอเคนี่เป็นรถที่ผมใช้มาหลายภาคแล้วเดี๋ยวภาคหน้าผมจะเปลี่ยนรถแล้ว <laughs> นะ ใช้รถไม่สมประกอบเลยนะท่านผู้ชมดูดิเอารถแบบนี้มามันมันรถแบบนี้มันจะแข็งแรงเหรอนะมาลองดิยิงไปเรื่อยนะผมอีนี่เป็นครั้งแรกที่รถยนต์คันนี้มันกันได้อะแต่ถ้าเป็นปืน sniper มันจะกันได้ไหม นี่ อ๋อกันได้อยู่โอเคเยี่ยมนี่ถือว่าเป็นรถคันนี้เอ่อไฟฟ้า proof แล้วกันนะครับผม เอาเป็นว่าเรามาปิดท้าย mod เอ่อ electric weapons อันนี้กันด้วยการยิง ตึกอันนี้กันดีกว่านะผมดูซิว่ามันจะสามารถทำลายล้างได้ขนาดไหนนะผม นี่เริ่มแล้วผมผมจะค่อยโอ้มันเริ่มแล้วอ่ะ มันเริ่มที่จะพังแล้วอ่ะแต่ผมอู้อู้อู้ มันเริ่ม sensitive แล้วอ่ะดูท่านผู้ชมคิดว่ามันจะร่วงไหมครับ ว่ามันจะร่วงไหมครับโอเคไม่ไม่น่าร่วงหรอกเอาไปโอ้แค่สะกิดสะกิดนิดนึงอู้อู้ <laughs> เป็นไงโอ้โหร่วงแล้วไงในที่สุดโอ้โห เนี่ยทรัพย์สินของเราแล้วผมพังไปในพริบตานะครับผมเอามาเรามาต่อกันด้วยปืนนี้ดีกว่าครับผมปืน Ion Cannon นะผม Ion Ion มันอ่านไงนะเออ Ion เอ่อ Ion Cannon นะครับผมโอเคเรามาฟังเขาดีกว่า
Ion Cannon.
ผมก็อ่านถูกแล้วนี่ <laughs> เฮ้ยกลับกลับไปเกมใหม่ดีกว่าผมจะลองใช้ metronome เนี่ยเชื่อมต่อกับไอ Ion Cannon อันนี้นะผมดูซิว่ามันเนี่ยจะสามารถยิงเร็วได้ขนาดไหนนะผม แล้วคือผมผม เอ่อใช่ใช่ครับท่านผู้ชม ผมจะให้คนเนี่ยมาอยู่ตรงตอนที่มันยิงอะ <laughs> ผมนี่เป็นคนที่ไม่ดีจริงๆนะผม อันนี้คือ โอ้โห แค่นี้มันก็เร็วแล้วนะอ้าวมันมันก็ไม่ได้เร็วเลยนี่มันต้องมันต้องเพิ่มให้มันเร็วกว่านี้ เริ่มแล้ว นี่ยิง โอ้โหท่านผู้ชมดู ยิงเป็นเลเซอร์เลยอะ เอ้ยมันนี้เหมือนแบบเอามายิงเรืออะไรประมาณนี้ถ้าเรืออยู่กลางน้ำนี่ก็แบบเรือพังอ่ะนะ โอเคยิงไปเรื่อยเร็วกว่านี้ นี่มันยังยิงเป็นเส้นเลยว้าว มันเร็วกว่านี้ได้แล้วผมให้มันเป็นแบบ The Matrix ไปเลยนะผมสิบหกเฮิร์ตซ์นะผม แล้วสามสองเฮิร์ตซ์โอ้ยิงท่านผู้ชมดู ยิงเร็วมากจนไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ดู โอ้โห ท่านผู้ชมดู คือคือมันจะมันต้องเร็วขนาดไหนแล้วดูตรงนี้ โอ้โหท่านผู้ชมดูนะถ้าเกิดผม โอ้โห กระตุก <laughs> ถ้าผมเอาคนมาอยู่ตรงเนี้ย ถ้าผมเอาคนมาอยู่ตรงเนี้ย อ้าวแต่แต่มันก็ไม่มีอะไรเนี่ย โอ้โอ้เป็นไงโดนนะโอ้โห โอเค ผมจะเอาคนมาอยู่ตรงนี้แล้ว โอเค นี่เป็นไง โอ้โห เอาเมทรโนมพังเลยโอ้เอาคนหายไปไหนอ่ะเอาคนอ่ะ where is คนอ้าว อ้าว หายไปจากโลกนี้เลยอ่ะ โอ้โห เอามาดูซิคนเขาจะยังอยู่ไหม อ่า โอ้ โอ้ คนยังอยู่ <laughs> แต่ว่า สภาพไม่เหลือแล้วนะผมแปลว่าปืนนี้มันก็ยิงสะท้อนกระจกได้ใช่ไหม มันโอ้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันสะท้อนหรือว่ามันทะลุ เอาใหม่ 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 โอเค มาลองกันดีกว่า สาม สอง หนึ่ง อ้าว ไม่ยิงอ่ะ อ้าว อ๋ออ๋อไปแล้วไปแล้วลีลาเหลือเกินนะปืนนี้ โอ้โหปืนมันแรงจัง โอ้โห สไลด์มาไกลเหลือเกิน กลับไปเลย กลับไปเลย โอเค สาม สอง หนึ่ง สรุปว่ามันสะท้อนได้ ปึ้งเข้าไป มันเท่อยู่นะ สะท้อนอย่างเงี้ย ปึ้ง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 นะครับผม สะท้อนไปสี่ก็กลับมาสี่นะผม นะผมก็จะเอาคนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ผมเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยไม่มีน้ำหนักครับผม เขาก็จะลอยนะผม โอเค ผมจะเอาคนเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะผม แล้วก็ให้เขาเนี่ยอยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆดิ เฮ้ย โอ้ข้า ข้าบอกว่าให้ให้ให้ อี เอ่อ ฟรีซไปก็ได้ ครั้งนี้คนเขาก็จะอยู่นิ่งๆแล้วเนาะ แล้วก็จะทำการทำสิ่งเดิมครับผม โอเค ยิงเข้าไปครับผม พอมันสะท้อนไปนี่ฮะ สะท้อนไปอ่ะ ต้องสูงกว่านี้ใช่ไหม มันต้อง อุ๊ย เอาใหม่ เอาใหม่ บึ้ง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 อ๋อ มันต้องสะท้อนไปให้ถึงดีใช่ไหมโอเคถึงแน่ ถึงแน่ ถึงแน่ เอา ตอนนั้นผมยิงไงนะ คือยิงขึ้นเหรอ อ๋อ ใช่ ยิงขึ้นแหละ ถูกแล้วนะครับผม ก็จะมายิงตรงนี้นะผม โอ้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  เออไกลๆหน่อยนะผม ดูซิว่ามันจะมา ช่างเลยครับ ไม่ต้องมาคณงคณิตศาสตร์แล้วนะ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ สนุกกว่าครับผม เป็นไงคนแบบ โอ้ เออ อยากขยับให้ได้เลย แต่ฉันตายแล้วอ่ะ เออ ไม่มีแรงขยับแล้ว อ่า ถ้าผมมาลองกับไอ้เจ้ากอสเนี่ย ดูซิว่ามันจะสามารถตายได้หรือไม่นะครับผม เจ้ากอสเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะผม แต่ว่านานๆทีเราจะได้มันมาเล่นนะครับผม โอ้ โแต่มันบอบบางมากเลยอะ โอ้ แต่ผมสงสารมันน่ะ แต่แค่นิดเดียวมันก็ตายแล้วอะ ถ้ามัน เอ่อ ถ้าโดนยิงใกล้ๆมันจะมีผลไหมอะ มันแบบเป็นแรง shockwave อะ ถ้าโดนยิงที่ขา เฮ้ย โดนยิงที่ขาก็ตายอะ โอ้โห ปืนมันก็หนักด้วยครับผม เอาว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ แล้วก็ดูมาถึงจุดนี้ผมก็ขอขอบคุณมากเลยครับผม แล้วก็อยากมีอะไรเจ๋งๆ หรือว่าอยากให้ผมลองทำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผม ผมจะเอามันเนี่ยมาทยอยทำครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้โห แต่ผมนี่มันเป็นคนที่โหดร้ายจริงๆครับผม เอ้ย ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้นะผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ